โอเค
ต่อยเว้ย
เออ
แต่ตึงว่าครับ
เนี่ยเนี่ยเสื้อเขียวตึงสุดแล้ว
สวัสดีครับ อุ้ย อ้าวโอ้โห ยอดมวยมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
เออทำเป็นลืมได้ไงวะแฟน
โอ้ยนึกว่าใครที่ไหนอุ้ย
มึงต้องไปใส่นวมแล้ว
ไม่ได้นานแล้วแบบนี้
เขาอ้วนไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเขาอ้วน
หายแล้ว
เรียบร้อ
หายแต่ที่แล้วแล้วก่อน
ย ผอมแน่นอน เฮ้ย เออ เหลี่ยมมวยมันดีไอ้คิว หนึ่งนาที คิวมึงต่อยมั่งไอ้เหี้ย ต่อยไปเลยเอ๋มันถึกไอ้เหี้ย มึงต่อยมันไม่เข้าก็ต่อยไปเถอะ ออกมา สองนาที สองนาทีแล้วนะจ๊ะ ต่อยด้วยต่อยด้วย เออ สามสิบวิแล้ว โอ้โห เออ เออไอคนต่อยเหนื่อยเลยคนหนีเหนื่อยไหมไอ้เหี้ย สิบวิ สิบวิแล้วคิวสิบวิแล้ว ฮึบแล้วฮึบสิบวิ สิบ เก้าแปด เจ็ด หกห้าสี่สามสองหนึ่งพัก